ว่าเป็นรถผู้ใดรถผู้ใดคือมาแปลกๆเบิ่งว่าดากรถรถผู้ใดกลายไปสิรู้จักเบิดดิ
อืม
รู้จักเบิดว่าจำเลขรถเขาเจ้าไว้นะ เมื่อวานไปนอนอยู่ทางหน้าพุ่น แกไปก็ไปนอนในทางหน้าขับมา <laughs> มื้อนี้ผัวบ่ไปนำ
มือเลขออกมัน มือเลขออกมือใด
ไก่โทรมา
ไปหน้า
ผู้ใดโทรมากันบอกไอ้เล็กเนาะ เอาอันตีให้อ้ายแน่ตีให้อ้ายแน่ว่าซั่นตีเลขก็คิ้วดิผู้อื่นฝัน
อืม
อืม
ตีให้อ้ายแน่ว่าซั่นไอ้เล็กยายขานนี่แม่นสิน
อืม ครับ
อันฝันว่าผู้เฒ่านั่งเฮี้ยงกันแต่ว่าผู้เฒ่าตายดิเจ้าก็ซื้อแต่แม่เก้าเก้าศูนย์ว่าซั่น เลขออกมาออกเก้าเก้าศูนย์บัดนี้ งวดงวดที่ก่อนนี่เนาะ
อืม
บัดนี้ผู้ผัวมันแก้ไปหน้ามันก็สิบ่ได้เลขเก้าศูนย์น่ะ ก็เลยได้ตั้งแต่ศูนย์เก้าไว้หั่นล่ะ
เมื่อเลขออก
เมื่อเลขออกแก้ไปนอนอยู่ทางหน้าพุ่น โทษไปซื้อเลขน้อยๆอยู่อันบ้านแดงตายบ่บัดนี้เขาดัดสันดานเจ้าบ่บัดนี้ว่าได้น้อยก็หัวขวัญดิบัดนี้ โอ้ยฝันนี่หยังก็มีแต่เป็นเลขเป็นเบอร์มาเนาะแต่ว่าว่า
ฝันชิวดิ
แต่
อืม
ฝันฝันคิวแต่ว่างวดนี้ก็ จับไว้แล้วล่ะว่า
อืมจัดหนักไว้แล้ว
อืม
จับไว้แล้ว
ปกติแล้วเป็นเลขคำนวณบ่มีแต่ฝันครับ
ก็บ่ เลขเลขฝันแล้วเอามาประกอบกันกับเลขคำนวณ
อืม
คันบ่มีอันนี้คือบ่ซื้อ
อืมนี่
บ่มีในนี้บ่ซื้อ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
วันหนึ่งฝันเห็นนั่นฝันเห็นพ่อตุจาน เลขบ้านมันเก้าสอง
ครับ
บัดนี้เมื่อคืนฝันว่าฝันว่าค้อนมันแซงไปหากำนันจอยพุ่นบัดนี้
อืม
มันแซงสามหัว
อืม
เลขบ้านมัน
แต่ว่าแต่ว่าเลขบ้านเราเก้าสองกูเก่านี่ล่ะ
เก้าสอง
ไปเฮียนหลังเก่าแหม่ บางนึงก็เป็นเกี่ยวแก่กับ กับสอนให้แม่ยายฟังนี่น้ำตาแล้วย่อยผู้เฒ่าน้ำตาย่อยแม่ก็เป็นเก้าหนึ่งอ่ะล่ะว่าซั่น
อืม
ก็เลยตี
แล้วน้ำเนาะน้ำมันก็เป็นหนึ่งตัว ยายตีซอย
บัดนี้ก็ไปบอกยายเจนยายเจนก็ได้น้ำเมินหนึ่ง กับไฟก็เลยแมวก็ได้น้ำเมินหนึ่งบอก โอ้ยคือกล่องมันสิออกไปใจแล้ววะ
นะ
อืม
นี่แต่อยากอายกล้อง
อืม
โอ้ย
บ่อยากอายละ
อืมธรรมดาแล้วก็
นี่แล้วแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นแหน่คัน
วันนี้ก็เลยมา ก็เลยมาเบิ่ง มาเลดเบิ่งแล้วมันก็มามาคำนวณบ้า คันสิเอาเก้าสองก็บ่มีนะในคำนวณเวียนสี่ทิศนะ
อืม
เฮ็ดเวียนสี่ทิศพร้อมดิ
เอาบาดนี้สวัสดีเป็นทางการเด้อบาดเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
เซียนั
ะ
บ
วังใหญ่เนาะ
เจ็บบังใด
<laughs> เซียนวังใหญ่นะครับ
โอ้ยข่อยซอกหาโซสิพ้อ
ครั้งแรก แต่ว่าครั้งแรกทาง YouTube แต่ว่า
งวดแรก
ทางเซียนนี่ตั้งแต่ปีหกสองแม่นบ่ครับ
ปีหกสองวันที่สี่พุ่นล่ะแต่เฮ็ดมานี่
ค่ะ
ตั้งแต่ปีหกสองรวมแล้วหกสิบงวด พี่น้องเอ้ยนับเอานะครับ
เป็นครั้งแรกของ YouTube
อืม
ที่อ่าได้มาถ่ายทำเพราะว่าได้ยินกิตติศักดิ์ของคุณแม่นี่ว่าอั่นถูกทุกงวดถูกจนนับลง
ครับ อืม
เดี๋ยวถ้าฟังนำกันเนาะว่า
ตั้งแต่ก่อนปีหกสองได้คำนวณบ่เลข
บ่
บ่เคย
บ่เลย
บ่เคย
บัดนี้เป็นอีหยัง
อืม
ยาก
จังใดค่อยได้มาคำนวณครับ เริ่มเริ่มจากหัน
<laughs> มันบ่มีแนวเฮ็ด
เริ่มเริ่มจากหัน
บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีเวียกมีเท่านี้เวียก
มันบ่มีแนว
อืม
มันบ่มีแนวเฮ็ดแขนนี่ก็อันหลุดเด้นี่
เออ
ครับ
ยกบ่อยากขึ้นเด้นี่
แต่กี้บ่อันซ่อนน้ำเหล็กจักเที่ย
อืม
อืม
คำนวณเลขซื้อเอา
แต่ว่าบ่เป็นจังซี่
อืม
เป็น
จังงั้นจังว่าผู้ผัวบ้าน
จ้ะ
ไปอยู่ทางมันแดงก็พอได้ใส่น้ำเหล้าว่าจั่นละว่า
อืม
อืม
วันนึงก็เหลือนั่นเหลือนี่ได้ก็สิได้พอดีได้ค่าหน้าปังละว่า
ถูกแล้วมาแรงงวดว่าหันครับ
วังหนึ่งนี่ก็ถืออันคันออกสิบเก้านั่นสิได้สิได้สี่หมื่น
ว่ามันสิบ่ถูกหลายมันยอมเงิน
อันนี้มันออกหนึ่งเก้าก็เลยได้สองหมื่น
อืม เก้าหนึ่ง
โอ้มันออกอันเก้าหนึ่งก็ได้ได้สองหมื่น
อืม ค่ะ
ครับก่อนก่อนเก้าหนึ่งไปอีกเด้ถูกหลายปานใด
ก่อนเก้าหนึ่งห่วยมันก็
มันเป็นหนึ่งสี่กับหยังก็เลขออก
หนึ่งสี่เก้าศูนย์ได้หมื่นหนึ่ง
เก้าศูนย์ บ่ครับ
อืม
ได้หมื่นหนึ่ง
ถูกทุกงวดอีหลี
มันนี้ได้ก้อนหนึ่งสี่บาหันก็ได้อีหยังล่ะ
หาหนึ่ง
ได้เลขหน้าบ่
หาหนึ่ง
อืม
ได้เลขหน้า
ว่าเจ้าของไปไสบ่ได้ก็เฮ็ดมีแนวเฮ็ดแนวเดียว
ก็เฮ็ด จัง
อืม
เท่านี้
ซี่ล่ะ
ค่ะ
ไปไสบ่ได้คือ
เป็นหยังจ้ะ
แขนขาบ่ดีเป็นอิหยังครับ เริ่มจาก
อุบัติเหตุแล้ว
อุบัติเหตุ
อืม
ก็เลยคำนวณเลขเลยบัดนี้
บ่
คำนวณเลขเอา
ครับ
ไปไสบ่ได้บ่มีอิหยังสิเฮ็ดก็เลยเอาจับกระดาษมา
ไปใส่บ่ได้ จับกระดาษมา
มาคำนวณเลข
หนังสือนี่เป็นปึกพู้นแล้ว
ค่ะ
ปากกานี่ก็
แบกหมดแค่
เอา
อืม
หัวสองหัว
มาเตรียมไว้ให้
อืม
อืม
อยู่ข้างมานอนบ่มีหยังมีแต่อัน
นอนก็เฮ็ด นั่งก็เฮ็ดอยู่หั่น
เลขหั่นล่ะเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ
มีแต่แบบมีแต่ปากกาแล้วอยู่หั่น
อืม
คิดคำนวณสูตรนั่นสูตรนี่ใส่กัน
บัดนี้อั่นก็ส่งไปทางพุ่นส่งไปทางกรุงเทพกรุงไทยไอ้เลขแล้วก็โฆษณาไปก็โทรมาบอกยายสวย ว่าเลขยายตีตัวนั้นตัวนี้ได้ก็เข้าเป๊ะเลยดิ
โอ
อืม
้ ค่ะ
บัดนี้เจ้านี่จังไดล่ะ
บัดนี้จังสิจังได
YouTube มาฮอดแล้วเด้
<laughs> อย่าเตือน
<laughs> ยู YouTube มาฮอดแฮ่งสิดังเพราะว่าให้พี่น้อง
บางหนึ่ง
เอฟ ซีถูกนำแหน่
บางบางหนึ่งปล่อยปล่อยสามปล่อยสี่คู่บางหนึ่งน่ะ
ครับ
ปล่อยเขาว่าสี่ทับสี่เห็นบ่งวดบางหนึ่งที่ติ๋มมาไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ทับทับสี่แล้ววันนี้ก็อย่าลืมสองสี่สี่สองน้ำเด้อนะวันนี้ก็เลยปล่อยสิบหกกับสิบเก้าสิแหม
ครับ
กันฟันเด่นเฮียนผู้ใดโอ้ยเมื่อคืนนี่จังว่าได้จังแต่ว่าซื้อไว้แล้วนะ
อืม ฝันแล้วบ่นี่
ได้ ฝันแล้ว
โอ้
ซื้อไว้แล้วเด้
ค่ะ
เมื่อคืนได้สามตัวแล้วเมื่อคืน
ฝันจั่งใดครับ เราฝันสู่ฟังหน่อยครับเมื่อคืนนี้
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ครับ
<laughs> ฝันว่าจักไปอิหยังที่แรกไปค้อนมันแซงไปเฮียนกำนันล่ะ มันไปทวนนั่นฟังในวิทยุ
ครับ
ในวิทยุเฮ้ ดีใจบัดนี้ กูถือแล้วกูถือแล้วสิแหม
อืม
บัดนี้เต้นกาว่าขาบ่หักพุ่นดิฟ้อนเต้นได้มันดีดีใจแฮง
อืม
บัดนี้ เลขออกมาเพราะว่า ศูนย์เก้าสามว่าซั่น อัน
อืม
ศูนย์เก้าสามว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้จังว่าสอนให้ยายมุ่นฟังบนข่อยถือเลขลอตเตอรี่บอกว่าซื้อไว้สามใบแล้วว่าซั่น
ซื้อไว้แล้วสามใบ
ซื้อไว้แล้ว
ตัวศูนย์เก้าสามเนี่ยบ่ครับ
อัน มันบ่มี
อืม
ซื้อ ซื้อสี่เก้าสาม ห้าเก้าสามแต่ตัวฟันมาได้มันได้เป็นศูนย์เก้าสาม
ครับ
ซื้อก่อนฝัน บ่อันอันเก้าสามลอตเตอรี่น่ะ
อันนี้ อันอันนี้คำนวณ
อืม
อันนี้คำนวณ
โอ้
คำนวณแต่ว่าเห็นว่าปีนั้นพระกุดแฮเพิ่นปล่อย
ครับ
เพิ่นปล่อยมันออกอีหยังเก้าสามหรือสามเก้าสุดนะ
ค่ะ
ยายตีก็ปล่อยก่อนกุดแฮ
อืม
อืม
โอ้ยายตีแน่นอนเดี๋ยวว่าคนในบ้านนะกุดแฮปีนั้นแม่สิน
ยายตีนี่คือเซียนวังใหญ่เด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเราบ่เอาชื่อจริงเราเป็นเซียนวังใหญ่นะครับ
ค่ะ
เซียนวังใหญ่นะครับ
ถ้าถ้า YouTube พอจะโดนคือที่พี่น้องคือสิมานำแล้วเนาะ
อืม
แม่น
บ้านบ้านนี้เขาการ
ยายไหมก็เขามาโพดแล้วบ่มีเงินซื้อเนาะ
อืม
ยายไหมนะเขาเขียนให้แค่สามคูสี่คูณเอาไปถือไว้ซื่อๆแม่สิน
บอกโพด
อืม
เอาบ่ซื้อ
สุดเนื้อคำนวณเอาก็ได้หาศูนย์ก็บ่ซื้อน้ำเฮาแหม่ แล้วก็ไปเที่ยวมากินแต่เหล้าน้ำนี่ล่ะยายไหมก็ได้
ปูอยู่วัดนี่ก็อยากได้หลายบาท
ครับ
บัดนี้ปู่อยู่วัดกันถ่าดิบัดนี้
ได้ยินว่าปู เอาไปแล้วบ่ซื้อ
เอาไปแล้วก็บ่ซื้อมันเอาให้แค่สี่คูณน่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาให้วังนึงนี่ก็อีหยังล่ะสองสี่
บาทนี้อยากได้อีกบาทเอาไปให้แล้วจักสิจังได้ล่ะ
กับหนึ่งเก้าหนึ่งหกบัดนี้อยากได้แล้วเอาไปให้แล้ว
ค่ะ
เอาไปให้คือเก่าแล้ว
ให้เขียนไปให้
ปูนี่ติ
ตั้ง
จักสิซื้อบ่ซื้อแล้ว
เสียง โอ้ยซื้อเลขเสียงเลขอันตัวนี้ฝันดีเด้ แต่ว่าเมื่อคืนมันกลับขึ้นมาได้ตัวนี้
เอาเอาเอาว่าจั่งใดเสี่ยงแล้วฝันดีจั่งใด
บัดนี้เสียงแล้วก็ฝัน สาธุเด้ออหย่างเฮาก็เว้าไปอธิษฐานของเฮาล่ะเนาะเจ้าที่เจ้าสารเฮาก็เว้าไป มันมีอัน
เพิ่นสิมาเขียนนำน้ำเพิ่นอยู่จ้ะ
มันมีคำอันนั้นบุญดี
ครับ
มันมีคำมันขันบ่ทองเท่านี้จำความฝันบ่ได้
บ่
บ่
เออซุมนี่
เอาไปจั่งซั้นบ่
อืม
มาอาอูอูเออูอากาสะเนี่ย
อ๋อ
ทองสามบทกับนะโมสามบท แล้วก็มีแนวเว้าอยู่นั่นล่ะ คันคันเฮาบ่ทองนี่เฮาจำบ่ได้เดิ
อืม จำความฝันบ่ได้เลย
ความฝันบ่ได้เด้คันทองนี่เป็นเขี้ยวของน้อง เสียงเลขสิบสอง
ซื้อได้บ่ล่ะ
ซื้อบ่ได้ดอกแม่
เสียง เสียงเลขสิบสองแล้วกันมาฝันว่านอนหลับไปปุ๊บกองเงินก็อยู่กองนึงอยู่นี่มีแต่แบ่งห้าร้อยอันนี้ก็แบ่งห้าร้อย บาทนี้ก็เลยผัวก็เลยว่าเอาไว้แล้วละสองหมื่นแล้วจังไว้หนุ่ยมาจะเอาอีกเยอะ งั้นได้จะสี่ห้าหมื่นละ บาทนี้อันก็เลยว่า เอาว่าซั่น เจ้าเอาไว้ในเด้อว่าซั่นมันเอาใส่ถุงไว้แล้วก็เอาใส่ถุงมันกระเป๋าน่ะแล้วแม่สินเอาใส่จังซี่มันมีถุงขาอยู่นี่ถุงอันถุงสายผ้าอีหยังใต้ทหารแล้วน่ะหูดไว้จักให้ดี ยายหนูเพี้ยนยางมาดิบัด แต่ว่ายายเพี้ยนมาได้ที่หาสอง ยางมา ตีว่าซั่น มันสิแม่นความมึงอีหลีหั่นละว่าซั่นก็ว่า นักสิแม่นบ่แม่นแล้วเขาก็เสี่ยงไปตามประสมภาษาคนนี้ล่ะซั่นเว้าตอบเอาเจ้าไว้ดีเด้อซั่นผู้ผัวก็เลยว่า เอาไว้ดีแล้วมื้ออื่นเขาสิไปปั่นยายว่อนนำว่าซั่นเลขบ้านยายว่อนก็สี่หนึ่งเห็นไหมเลขบ้านยายว่อนน่ะ ก็เลยซื้อซุมนี้ละไว้นะ ฝันมันได้เงินได้หลายดิ
อืม
แต่ซื้อไว้อยู่นี่มีอั่น มีสิบสอง สิบสองแล้วก็หาสองบ่ได้ซื้อหรอกสิบสองสิบสี่ สิบสี่กับเก้าสองซื้อไว้สามคู่
ค่ะ
งวดนี้นะซื้อไว้สามคู่
ซื้อ ซื้อสามคู่นี่
มาเสี่ยง
มาเสี่ยง
บาดเสี่ยงเสี่ยงตั้งแต่อัน เสี่ยงตั้งแต่สิบสอง
สิบสอง ค่ะ
อืมจังไดคือมักเลขสิบสองบัดให้ถามในบัด
บัดนี้
เซียน
บัดนี้มือมือต่อมาบัด เขาเอาเงินมาไว้ให้บัด เขาเอาเงินมาให้อีกดิจากได้เงินมันแบ่งหาร้อยไว้เลย
ครับ
เอาเงินมาให้อีกยี่สิบบาท
อืม
แต่ว่าสิซื้อเอาตัวนี้อยู่หนึ่งกับสองหนึ่งกับศูนย์เป็นเลขตัวเดียวกันมันบอก
ค่ะ
ครับ
อันเราก็ต้องซื้อไว้นำนะ
ก็คือสีซื้อหนึ่งสองแล้วก็สอง
สองศูนย์
ศูนย์ศูนย์สอง
แมน
แล้วก็มีอย่างก่อนหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ซื้อไว้แล้ว
กับเก้าสอง
เก้าสองก็ซื้อแล้ว
ค่ะ
ซื้อไว้สามคู่ งวดนี้
อันนี้คือลงทุนไว้แล้วเนาะ
เก้าสามคือบ่บ่ซื้อบ่
ลงทุนไว้แล้ว
ถามว่าลอตเตอรี่นั่นเด้
เก้า เอา
ตัวก็
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เก้าสามใบสามใบแล้ว
โอ้เราซื้อไว้แล้ว มันก็เป็นจังซี่
ค่ะ
สองศูนย์ซื้อไว้หกใบแล้ว
อืม
บุญบ้านใด
เดี๋ยวนี้ครัวไปเอามาให้ได้หกใบ
ฟ้อนหน้าห้าน
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้
เรานี่กินเป็นตะไน
ลงทุนไปเป็นสองพันแล้ว
บ้านนี้บ่ใกล้เลยบ้านใกล้
เลขสามตัวมีตัวใดเนี่ยก็ครับ
ยันก้อนบาน
อัน ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามครับตัวใดอีกครับสามตัวก่อน
ก็ฟันได้อันกับอัน หาหนึ่งเกียร
สามตัวศูนย์เก้าสามห้าหนึ่งเจ็ด
ห้า หนึ่งเจ็ด
แต่ตัวนี้แล้ว
นี่แม่นบ่ครับ ห้าหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าสิซื้อได้บ่บุเลขหนึ่งเกียรก็ได้
หนึ่งเจ็ดเตี้ย
อืม
โอ้ขึ้นมา
เลข มันเลขอันอยู่ของ
ครับ
เอาได้พอได้อยู่ที่
หลายสำนัก
บาทนี้สองตัวมีตัวใดนะครับบาทนี้
เออที่เจ็ดได้ไว้แล้วสองใบแล้วตัวลืม
บ่
ได้ไว้แล้วลอตเตอรี่
สองตัวเก้าสามเอาบ่ครับนี่
สองตัวก็เก้าสาม
เก้าสามกับหนึ่งเจ็ดนี่บ่
เก้าสามกับหนึ่งเจ็ด
มักแข้งสุดสุดสุดคือตัวใดล่ะปาน
มักแข้งกับมัก โอ้คู่หนึ่งกับแปดหนึ่งสองอันเดียวเอาไว้ร้อยคูณร้อยแล้ว
โอ้บ่
ตัวนี้ แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
ร้อยคูณร้อยเด้เนี่ย จัดไว้เรียน
แปดหนึ่งสองนะเพิ่มเติมได้พี่น้องเด้อเลขสองสามตัว แปดหนึ่งสอง จังใดคือมักเลขหนึ่งสองบาทนี่ให้ถาม
ฝัน
ฝัน
ฝันฝันบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่กำนันบ่ครับ
นี่บ้านเลขที่ยายมุ่นนี่นี่นี่เฮียนหลังนี่
โอ้
ไปเอาหน่อไม้
ครับ
ไปเอาหน่อไม้ไม้มาแล้ววันนี้ไปลัก ไปลักมีดเขามานำ
ครับ
ผู้นี้เพิ่นเอาขึ้นเฮียนเจ้าของ
ครับ
เพิ่นบ่มาให้อันเฮียนผู้นี้ได้ถามยายเฒ่าว่า ยายมุ่นเอามีดเขากับตาไปให้บ่ว่าซั่น อันเราเอาไว้ให้อยู่ตัวตู้ก็มาเซกเบิ่งเออเพิ่นเรามาไว้ให้ดอกจังพ่อมาเฮียนหลังนี้อะนะ
ครับ
ฝันเกี่ยวเลขบ้านเฮียนผู้ใดมันเคยออกเฮียนผู้นั้นจังซี่แหม
สองตัวมีตัวใดเนี่ย
อืม อันนี้สองตัวมีเก้าสามหนึ่งเจ็ด
บางหนึ่งก็ฝันเกี่ยวเฮียนผู้นี้ดิเลขบ้านมันก็สิบหกนี่ เลขบ้านเก่ามันสิบเก้านี่
อืม
ก็เลยถือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ หนึ่งหก
ถือ
หกหนึ่ง
ก็เลย
วันเดียวอีนิดหน่อยนี่
กัน
ก็เลยถือฝันเกี่ยวอีน้อยๆมาหา
อืม
โอ้ยงวดว่างั้นนั่นกตีใส่ว่าน สี่หาหนึ่งหนึ่งหาสี่แหละเนาะ จะได้ว่าอุ้มเด็กน้อยไว้แล้วหั่นน่ะตู้เตียนมาดึงข้อมันไปผูกข้อตายโดดลงตารางเหล่าพุ่นจะได้กับหนึ่งอยู่ล่างเด้อว่าซั่น งวดงวดมันออกอีหยังเรื่องงวดก่อน
สี่
หนึ่งสี่
เอองวดสิบสี่น่ะ บัดนี้โดดลงตารางพุ่นหาหยังใส่หนึ่งว่าซั่นแต่ว่าเลขงวดนี้ก็มามาหนึ่งก็มาศูนย์ หาหยังใส่ศูนย์นะ
วันนี้ถ้าวิ่งก็วิ่งหนึ่งกับศูนย์แม่นบ่
งวด หาหยังใส่ศูนย์แต่ว่างวดงวดก่อนนี่มา
อืม
มาหนึ่งก็มาเก้า งวด
อ๋อ
งวดบางหนึ่งนี่มา มาสองกับหนึ่ง
ครับ
เลขคันคันมากผู้มากวิ่งนี่นี่
วันนี้มามาได้ก่อน
อืม
หนึ่ง
วิ่ง
มามาหนึ่งกับศูนย์
วิ่งหนึ่งกับศูนย์ เอ้าคือบ่เขียนตัวตัวเราซื้อไว้แล้วน่ะตัวลงทุนน่ะ มีตัวใดก่อน
เอาสองตัวที่ว่ามักตัวใดมีหนึ่งสองกับหยังแน่กว่าครับหนึ่งสอง
เริ่มเลยล่ะ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
กับสองศูนย์
สองศูนย์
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 กับหยังอีกครับ
เก้าสอง
เก้าสองมีบ่
เก้าสอง ซื้อไว้อยู่แต่ว่าก็ หาฝันนั่นก็สิเอา
อีกคู่หนึ่งอย่างอ่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่กันบ่
แม่
อันนี้เลขเซียนนะพี่น้องเด้อ เซียนมาปะทะกับเลขฝัน
ฝันกับคำนวณมันเข้ากัน
อืม อืม มานี่คำนวณได้คู่ใดครับตัวคำนวณ กระดาษกองเข้มขึ้นจน นั่นงวดนี้ได้ตัวใด
คำนวณว่าสิเล่นนั่นอันหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
มาตรงกันกับฝัน
หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองเรามาตรงกัน
อืม
แต่ว่าสองศูนย์ก็ซื้อไว้นำ
ครับ หนึ่งสองสองหนึ่งปกติแล้วเลขนี่ออกตัวกลับหรือตัวตรงส่วนส่วนมาก
ส่วนมากก็จักมันตัวตรงจักมันตัวกลับมันก็ตรงเป๊ะ
ครับ
มันก็ตรงเลย
ครับ
มันก็กลับมันก็ตรงแต่ว่ากันซื้อเราต้องบนบวกล่างไว้นำ
อย่าลืมบนบวกล่างด้วยพี่น้อง
แน่ว่า ซื้อเลขแล้วถือเลขบ่ได้เงินนี่
ครับ
ต้องบนไว้นำ
ปกติแล้วถือสุงวดที่แล้วเนาะสำหรับเซียนวังใหญ่นะครับแม่ตีนะครับเอามาร์กสุดๆบานี่ถือว่าที่ผมเขียนให้นี่ถือบ่ ขาดตัวขาดตัวใด
ถือกถือกถือกอยู่ ถือกอยู่
ตัวมากสุดตัวใดบ้าง
ตัวมักมักสุดก็มักหนึ่งสองกับเก้าสามนี่แหละ
หนึ่งสองกับเก้าสามเด้อพี่น้อง
พอเราแต้มสองศูนย์คนบาท มันมาแต้มเก้าสามบาท
อืม
แต่ว่าเก้าสองก็มักอยู่ดิแต่ว่า แต่ว่าฝันงวดนั่นนี่ฝันเห็นมันแซงนี่เลขออกเลขออกเก้าสองแหม่
อืม
ก็สิวางสันติเมื่อคืนก็ค้อนมันแซงที่ไปมันแซงสามหัวแหม่
อืม
เอาไปหากำนันแหม่
มันก็เก้าสามกับเก้าสองมันก็อยู่นำกัน
อืม
ฮันละ
เอา
จ้ะ
เอาเก้าสองสองน้ำเนาะ
เอาเก้าสองน้ำ
ตัวมักตัวมักสุดเลยเนาะ
ตัวมัก ตัวมักเออนี่ละสามคู่นี่ละ
ตามครู
คอยแต้มทั้งสองศูนย์ดิ
เอาแต้มก็ว่าเป็นหยังหรอ
อ่ะแต้มก็ว่าเป็นหยังดอก
คัน คันซื้อเลขติดอันติดศูนย์ว่าแต่มันก็เปลี่ยนเงินเฮาอยู่เพราะว่าหนึ่งกับศูนย์เป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม
ศูนย์หนึ่งทุ่มใส่อัน เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะมาออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสุดนั่น เลขสิบเจ็ดเนี่ยว่าก็ขยันดีว่าซื้อ ออกลุยไปซ้ำวันนี้ เมื่อนี้ว่าได้เบิ่งกันวัดกุฎแฮที่ตัวมื้อนี้
กุดเฮียมีเก้าสาม
ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามีเก่า
ลาวพัฒนาเก้าสาม
บ่เล่นบ่เป็นลาวพัฒนา
เออ
อืมบ่เรียนบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง
ใหญ่อ่อนไทยเล่าประท่านไทย
มือ
ให้มืออื่น
โอ้ไทยเราสิปล่อยมื้ออื่นว่าซั่น
คืน อืมมืออื่นถ้าเบิ่ง
ก็สินอนเบิ่งอยู่นี่
ประมาณ
เที่ยว
ล่ะ
หก
ไปนี่กับมีแต่เล่าท่านละ
ช่วงทุ่ม
อืมสองทุ่ม
หกโมงหรือทุ่ม
อย่าเบิ่งเรื่องเบิ่งไล่สดเด้อ
โอ้ เราเราได้รถคันหนึ่งตัว
ไม่ไม่
อืม
โอ้
ในสมัย
ห้องแม่สมัยบ่น่ะ
แม่น
ซึ่งมีตัวใดแน่
หนึ่งเจ็ด
โอ้
เลขเล่าเฮ็ดเอาไปยาย
โอ้เรา เราปล่อยหลายตัวอยู่นี่เนาะ
เด็กล็อกเสดิร์ด
เลขล็อกเรา
โอ้ยล็อกบันนั้นมันบ่ไหวดอกมันหลายโพด
ครับ อืม
อ๋อแม่ตีเบิ่งระหว่างของเจ้า
เอาบาทนี่มันสิรบกวนเมื่อเราไปตัวเลข
เอาครบบ่
ควบไป
เอาตรวจตรวจการบ้านดูคุณครู
ครบ ครบ
อืม
ให้คุณครูตรวจ
คุณครูสวยเลย
อ่า
ตรวจ
ครบครบอยู่ดอกความฝัน
ของใด
อันนั้นเทียกันมือจุดท้ายมันว่าฝันเอาตัวไม้ได้ตัวไม้เด้
อืม แม่จะได้มาโค้งสุดท้ายตัวสั่น
ครบแล้วก็หันออกมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้
นี่นี่เราวังหนึ่ง
อืม
นี่เราวังหนึ่งอันอันที่อันตะคันซักตายโย้ยเลขออกมาย่ายตีได้อีดีเนาะสั่น
งวดนี้มันก็คือว่าแล้วตะขัน
อืม
ตะคันไปเสี่ยงเลขว่าอยู่แล้วว่าสั่น
โอ้ยจะไปหา
ว่า
แม่นแล้วยายตีขึ้น
ตะขันดิบ่ะ
เอาเอาเลขหนึ่งหนึ่งสองไป
รถ
อืม
เอาเลขหนึ่งสองไปวันนี้อัน แม่นแล้วแม่นแล้วยายตีว่าสั่นขาไก่ตายแต่ห้วยขาตายมันก็อยู่ทนตัวก็เลยวางสิแล้ว
อืม
อืม
เสียงคู่เดียวดิ คันแล้วแล้วเสียงเลขเขาดี ตะคัน
ยังส่วนพอให้ห้าอยู่พาข่อยไปหาตะขันแน่หน้าเราอยู่สาย
เบิ่งพร้อมแล้วกับมันน้องเบลมื้อนั้น
อืม
มันโดนไปอันนั้นลูกสาวเพิ่นบอก
จ้ะ
ครับ
เขาเรียนอยู่ปอใดล่ะหั่น
อายุศูนย์เด็กเล็กอยู่
เออคือเป็นตาฮักเพิ่นเนาะท่านได้ตีได้เว้าผู้เดียวอยู่
อืม
เดี๋ยวนี้ใคร
ไอ้
ไข่
บัดนี้ก็ไปอยู่ ไสละเมียงนอกก็นำติดตามไปพุ่นดิ
โอ
โอ้ยขอบคุณ
้
ยัง
หลายๆ
ขอบคุณ
เบิ่งอยู่
ค่ะ
ครับ
ตลอดเนาะ
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
อ่ะ
จังเที่ยก็จะว่ากดหยังเพิ่นว่ากดแต่เพิ่นในลิโตนเพิ่นว่า <laughs> กับอัน กับจานหมูมื้อนั้นข้อยก็นอนเบิ่งนี่ผู้เจ้าไปเห็นบ่
เด้ครับ
หั่นล่ะ
ค่ะ
เอานี่คือเลขมากเลขชอบเซียนวังใหญ่หรือว่าแม่ตี
พ่อแล้วบ่
เอา
นะครับ
เอาเอาเสี้ยนอันเด่นให้แน่ตัวใดที่จัด
เอาเดี๋ยว
หนักไว้แล้วนะ
หนึ่งหนึ่งสองกับเก้าสอง
อืม
หนึ่งสองกับเก้าสอง
จัดหนักแล้วนี่
ค่ะ
แต่ว่าเป็นสิซื้อสองศูนย์ไว้อยู่
ครับ
อืมให้ว่าซุ่มคัดออกมานี่มักหมดนั่นละ
เพราะ มักมักมักเบิดนี่
ค่ะ
อืม
เขาก็ซื้อตัวละเล็ดละหน่อยไปตั้งแต่
สามตัวนี่เด้บ่เด่นบ่เน้น
ครับ
แต่ว่าอันบ่หน่อยแล้วกันเอามันได้เงินเป็นแหแสนหมดแล้วนี่นะ
อืม
อืมจ้ะ
ครับ
ตั้งแต่ว่าแต่ลอตเตอรี่น่ะหกใบแล้วมีแต่ถ่ายสองศูนย์เบิด
อืม
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้
บางนึงนี่ไปหาซื้อเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมาได้ให้ผัวไปซื้อมาให้มีเท่านี้แหละได้สองใบว่าซั่น
ครับ
อืม
ก็เลยได้สองใบ
อืม
ได้หนึ่งเก้าใบเดียว
อืม สองศูนย์จากใบครับสองศูนย์
สองสองศูนย์นี่หกใบแล้ว
อืม
ค่ะ อ่ะแคปหน้าจอ